สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel ด้วยค่ะเด้อเบิ่งลูกข่อยมันสิเล่นรถบังคับให้พวกแก้วเบิ่ง ข่อยเบิ่งเด้อ ลูกข่อยมันชอบเล่นรถบังคับ
Yeah, I don't believe in destiny.
เอาแล้วรอแล้วรอแล้วลูกข่อย อยู่ก็ได้หมดวันรถบังคับนี่ สนุกสนานคัก ลูกข่อยซีมอนมัก บันดาลรถทุกคันเด้อค่ะเด้อรถบังคับ มีหลายคันเด้อค่ะรถบังคับลูกข่อย มีทุกสีเลย เอาจะขับไปใส่พิทิศขับไปใส่นอ
Obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though
ไปแล้ว ไปหาอีกคันหนึ่งมาอีกแล้ว เบิ่งลูกข่อยเด้อพี่น้อง ไปนั่งอยู่พูนโซฟาทางพุ่นแล้วก็สิบังคับมาทางพี่พุ่นน่ะ จะว่าพี่น้องลูกข่อยพุ่นน่ะ นั่งอยู่ฝั่งทางพุ่นเด้บังคับอยู่ทางพี่ พุ่นน่ะ บ้านข่อยก็สิสไตล์แบบอันในครอบครัวน้อยๆลูกหลายเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไปนั่งโซฟาในบังคับอันใน อันรถเซยข่อยบอกว่ารถบังคับบ่แม่นมีแค่คัน เดียวเด้อแม่เอ้ยพะนะ รถอันนี้ลูกข่อยมันมักซื้อมาประกอบ พุ่นน่ะเอามาอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะรถลูกข่อย พุ่นน่ะ อันนี้รถประกอบออกหุ่นยนต์พุ่นน่ะไปหาคนหารถตะคองมาอีกแล้วพี่น้อง ของเหรียญบ้านข่อยก็หลายค่ะโพดพุ่นจะไปนอนอันไหนบังคับรถอยู่เทิงโซฟา เอาตามสบายเจ้าเถอะล่ะ เอาคันใดออก
So I don't repeat history.
ซื้อมาประกอบเอาเด้อค่ะเด้อมันเป็นสิ่นเล็กสิ่นน้อยผู้ใดที่หูจักนี่มันเป็นแบบนี้ที่ว่าประกอบ
They'd rather just go leave it.
ผู้ใดที่ว่าเล่นรถมู่แบบบังคับเรามาประกอบเอาจังซี่ กล่องหนึงก็ประมาณ
Never stopping searching.
35 ยูโร45 ยูโรละแล้วแต่ กล่องใหญ่กล่องน้อย
Writing down these words.
มาประกอบเอามันจะเป็นสิ้นอะไรคอรอคะเลไหมเฮา ลูกคอยอันใด อันนี้สำหรับประกอบให้เป็นรถยนต์ด้วยค่ะเลยประกอบให้เป็น อันโอ้ยข่อยก็วางไว้เถอะประกอบให้เป็นหุ่นยนต์นี่แม่แปลงร่างนี่แม่พี่น้อง เนี่ยแปลงร่างแขนขาเนี่ยผู้ใดเล่นแนวเนี่ย ผู้ใดเล่นแนวอันรถบังคับแปลงร่างเนี่ย สิหูเลยนี่ลูกข่อยบักซีมอนมันมัก มีหลายคัน ตู้อันสะสมอันรถลูกข่อยหลายหลาย ผู้ประกอบก็คือพ่อเขามักประกอบ สามีข่อยอันไหน มักประกอบหมู่นี่แหละนี่ เต็มอยู่สีเหลืองสีหยังคุณนะพี่น้อง ประกอบก็ใช้เวลาบ่โดนดอกมาครึ่งชั่วโมงพุ่นละบะแล้วแต่รถอะไรมันหลาย อันนี้ก็ของเล่นกระจอกกระแจก <laughs> ลูกข่อยซีม่อน มักกีกาดกิดกาดแต่ว่ามักเล่นรถ อันนี้ก็เป็นบังคับ ข่อยก็บ่เอิ้นบ่ฮู้ดอกซื้อมันซื้อหยังมันก็ราคา ซื้อมาประกอบมันก็คนละราคา บรรดารถเล่นอันคันสีเหลืองประกอบบ่ทันแล้วมันพุ่นน่ะ รถแปลงร่างว้าวมาแล้วใครจะมาสู้กับข้าววะ แล้วข่อยพากได้เด้พี่น้องเอ้ย จะเห็นข่อยพากกันพวกหนังอันการ์ตูนอันพวกมันนี่บ่ข่อยเคยพากอยู่เด้ มาแล้ว ใครจะมาต่อสู้กับข้าววะแปลงร่างสักหน่อยมาเลยพวกแก นี่เห็นไหมประกอบร่างแล้วเงียบอิ่มซิม เอามาละมัน
I ain't seen the rest. I just wanna be the best
ข้าจะตัวใหญ่กว่าพวกแก
Better than the rest,
มาเลยไม่เป็นว่าปัญญาอ่อนได้เด็กน้อยเด็กน้อยเขาชอบให้ที่แบบว่าใน เวลาเล่นกับลูกผู้ใดมีลูกน้อยก็ยังข่อยเด้อ อันมากกันเล่นประกอบมันเสีย มักบรรยายเด้ข่อยบรรยายภาษาลาวเด้ให้ลูกฟังเด้ ฮ่าพวกแกจะไปไหนกันวะ มาเลยแข่งกับข้ามา <laughs> พากไปก็แกหัวรอได้พี่น้องเอ้ยข่อยพากภาษาอีสาน ไปเรียนตลกเลยน้ำเขาบ่เนาะข่อยนี่ มาเลยพวกแก ข้าก็จะมาแข่งด้วยว่าคันน้อยแต่ข้าก็ใจนะเว้ยใจใหญ่ใจใหญ่ ข้าก็จะไปเว้ยไม่ต้องกลัว มาแล้วพากสักหน่อยนะพี่น้อง <laughs> คลายเครียด <laughs> แต่ข่อยเอามารวมกันหมดหลายหลายคันนี่ข่อยสิพาพวกเจ้าเบิ่งพวกเจ้าสิเป็นตาหัวก็นี่เด้ ข่อยมีถอดซื้อให้ตั้งให้ได้นี่ ตั้งซื้อให้อย่างดีเลย มือนึงข่อยนั่นก็ <laughs> เอาคลิปวิดีโอลง 3-4 คลิปแล้วพี่น้อง พวกเจ้าว่ากันเบื่อนายข่อยว่าคลิปวิดีโอข่อยอะ บ่มีอันใดประโยชน์สาระดีๆดอกมีแต่แบบคลายเครียดล่ะมีแต่แบบ หัวเสียเอ็นเสียเอ็นเสียเส้นเสียทรงหั่นล่ะเขาสีธัญญาได้อยู่ดอก <laughs> เขารับหมด เอาพี่น้องข่อยมาอันใดคำขันคลายเครียดพวกแก้วเบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลังข่อยสิมาพากหนังอันในรถให้ลูกให้ของลูกข่อยให้เบิ่ง ว่าไปมาลิ้นกับพันเขียวพันคอข่อยเนาะ <laughs>
Never stopping searching,
เท่บ่พี่น้อง ลูกผู้ใดมักรถก็ยังลูกข่อยก็ยังซีม่อน จัดมาใส่กันเด้อค่ะเด้อเอามา ลงคลิปให้ข่อยเบิ่งแหน่ แล้วข่อยจะไปคันสีเหลืองมาชุดต่อไปก่อนคลิปหน้าก่อน ขอบคุณที่เพื่อนเขาใหม่เขาเก่าแล่นเขาแล่นออกข้อยก็ตอบคอมเมนต์เรื่อยๆเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อบ่ต้องเป็นห่วงคอมเมนต์ข้อยสิไปเร็วอยู่แล้ว แต่ที่ว่าคอมเมนต์ข้อยบ่เห็นก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อเพราะว่าบางคลิปเก่าๆสมัยอันในอัน4-5มื้อไปแล้วนะข้อยอาจสิบ่เห็นดอกเพราะว่ามันนานเกินไปโพดตามบ่ทัน <laughs> ข้อยลงคลิปมันหลายโพดข้อยก็เลยเบิ่งแต่คลิปใหม่ๆข้อยก็ตอบคอมเมนต์อันใหม่ๆไปเรื่อยๆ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 ไหลคือจั่งปลาไหลนั่นล่ะข้อย <laughs> บ่เพียง ผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็เจ้าก็ไปทางอื่นโลดเด้อค่ะเด้อทางเส้นนี้สำหรับคนคลายเครียด <laughs> ใครไม่ชอบก็แล้วแต่เด้ออันที่ว่าคนบ่ชอบจักสิเข้ามาเบิ่งเฮ็ดหยังเจ้าบ่ไปเบิ่งคลิปคนอื่นที่ว่าเจ้าชอบหยังวนเวียนมาหยังคลิปข้อยไปหาคลิปเบิ่งอันคนที่เขาม่วนๆเฮฮามีสาระดีๆพุ่นคลิปข้อยมันมีสาระเด้อพี่น้องเอ้ยคนใดที่บ่มัก ไปหาสาระอันที่ว่าเขาเฮ็ดให้เบิ่งเอานะอันนี้สาระอันบ่มีดอกมีแต่ไร้สาระล่ะล่ะของข้อย <laughs> ไร้สาระบ่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นเฮ็ดพรเก็บไว้คลิปอันให้ลูกเบิ่งยามเวลาเขาใหญ่ว่าเขาเฮ็ดอีหยังแหน่ข่อย ที่ว่าเฮ็ด YouTube ข่อยสะสมไว้เพราะว่าในโทรศัพท์ข่อยมันเต็มแล้วในอันคอมพิวเตอร์ข่อยก็เต็ม ความจำข่อยมันเต็มหลายๆข่อยเลยมาฝากพี่อยู่ไว้คนที่ถามมาว่าเรื่องหลายอย่างที่ว่าเฮ็ด YouTube มันเด้อค่ะเด้ออันใดข่อยตอบได้ก็ตอบอันใดข่อยตอบบ่ได้ก็ขอโทษเด้อค่ะเด้อข่อยก็ไปเรียนรู้อยู่ช่องเสกสรรปั้น YouTube นั่นล่ะข่อยก็ไปเรียนรู้กับเพิ่นนั่นล่ะ คลิปใดข่อยบ่ฮู้อันใดข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยก็ไปเรียนรู้แล้วข่อยก็มือใหม่หัดขับคือยังพวกเจ้าทุกคนนั่นล่ะก็บ่เก่งอีหยังดอกเพิ่งแต่เฮ็ดได้ทันถึง2 เดือนน่ะมั้งของข่อยเดือนเศษๆก็เข้า2 เดือนแล้วข่อยก็ตอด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 คือจังอันในนอนนั่นล่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆมันมีเวลาตั้ง12 เดือนพุ่นล่ะได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นดอกบ่ได้ก็พุ่นแล้วชาติหน้าพุ่นแล้ว <laughs> บ่ชาติหน้าก็5 ปีพุ่นแล้วถึงสิเสร็จนำเขาอย่าไปซีเรียสเด้อพี่น้องก็เฮ็ดไปโลดผู้ใดฟ้าวฟังก็เข้าใจเพิ่นอยู่เพิ่นอันใดสร้างรายได้เนาะเพิ่นอยากมีอันใดเงินมีทองอันใดไว้อันใดใช้ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะข้อยก็เข้าใจอยู่ข้อยก็เฮ็ดไปเล่นๆหัวๆของข้อยนี่ล่ะข้อยก็รออั่นเอาเงินอันพี่อยู่มาค่าอินเทอร์เน็ตข้อยคือกันนั่นล่ะ <laughs> แม่นว่าพี่น้องสายนี่เนาะเขาเฮ็ดมาให้เราอันใดเพื่อจะมาซื้อคลิปวิดีโอเราเด้เราต้องเฮ็ดไปเรื่อยๆดังบ่ดังก็สร้างมันเถอะเฮ็ดไปโลดพวกเจ้าคลิปหยังก็เฮ็ดไปโลดข่อยนี่คลิปอิหยังข่อยก็เฮ็ดไปเด้ไร้สาระแหน่อันไหนบ่มีประโยชน์จักอย่างดอกอันคลิปข่อยนี่แต่ข่อยก็ลงซุมื้อของข่อยเด้มาคันใดพี่น้อง งามบ่ ใครจะเฮ็ดคลิปหยังก็เฮ็ดไปโลดเขาเฮ็ดให้เฮาอันไหนลงคลิปก็ลงไปโลด อันที่ว่าคลิปอันใดที่ว่าติดอันเพลงลิขสิทธิ์น่ะ เจ้าก็ไปแก้ไขอยู่หลังบ้านเจ้าน่ะเอา แก้ได้ก็ดี แก้บ่ได้ก็สร้างมันเถอะเฮาก็บ่ได้เงินดอกอันถ้าว่ามีอันติดเพลงลิขสิทธิ์น่ะ เพราะว่าย้อนหยังก็ผู้แล้วค่ายเพลงผู้ละเขาได้เฮาก็บ่ต้องไปลบคลิปออกดอก ก็แล้วแต่ความคิดไผความคิดมันเด้อสำหรับข่อยข่อยเอาคลิปเพลงหยังใส่ในคลิปวิดีโอของข่อยข่อยบ่ไปลบดอก มันจะได้บ่ได้ก็สร้างมันเถอะ บางคนเพิ่นก็อยากเฮ็ดขาวสะอาดเนาะข่อยเฮ็ดดำๆขาวๆไปนำกันล่ะมุนอญอไปนำกันล่ะ <laughs> ข่อยเฮ็ดเพื่อเพื่อนความอันไหนสำบายใจ ไผความคิดจังใดก็พิมพ์ในลงข้อความให้แหน่เด้อล่ะเด้อว่าความคิดของผู้ใดเป็นจังใด ของสำหรับของข่อยข่อยก็ลงทั้งเพลงข่อยมักเพลงข่อยก็ลงเพลงแล้ว เพลงใดข่อยมักข่อยก็เอาใส่แล้วติ๊กตง TikTok ของข่อยที่เล่นข่อยก็เอาใส่มันไปทั่วนั่นล่ะ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแม่นช่องบินก็บินไปโลดเฮ็ดใหม่ก็ได้ตัวสร้างมันหลายๆช่องก็ได้ตัว เขาเฮ็ดใหม่ให้เฮาลงอยู่แล้วแหม <laughs> ความคิดข่อยเด้อค่ะเด้อ สร้างหลายๆช่องก็ได้ตัว เฮ็ดหลายๆบัญชีก็ได้มันจะเป็นอิหยัง มันลบเฮาเป็น10เที่ยเฮาก็เฮ็ดมัน10เที่ยโลดเพียง <laughs> โอ้ยพี่น้อง บ่มีสาระดอกเด้อค่ะคำขันคลายเครียดหัวขวัญ ผู้ใดซีเรียสหรือว่าอันใดเข่งตึงเกินไปหลายๆก็ผ่อนลงแหน่เด้อค่ะเด้อเส้นด้ายตึงหลายๆมันสิขาด อ่อนหลายๆมันก็จะเสียเส้นเสียเอ็นจะเข้าสีธัญญามาเอาเลยแล้ว เอาคันใดพี่น้องเอาคันใดลูกข่อยมาจองแล้วเอาคันใด คลิปนี้สิยาวจักหน่อยเด้อค่ะเด้อลูกข่อยมื้อนั้นนี่ฝนลิ้นครูบอกว่าบ่ต้องไปโรงเรียนดอก สำบายเลยลูกข่อยบ่ต้องไปโรงเรียนเลยเมาเล่นรถทั้งวัน เรียกว่าคันใด เลี้ยงกันแต่ย่อยอันไหนน้อยไปหาใหญ่แม่นบ่ เพิ่นพอใจคักเพิ่น เอ้ยคันสีเหลืองคือบ่เอาลงมาแน่คันสีเหลืองคือเก็บไว้ดีแท้ รถลักรถแพงแต่ ใส่รีโมทไปใส่ เดินได้ทุกมื้อบอกว่ามีรถเพิ่นเรียกออกแล้วค่อยๆออก มื้อนี้กินข้าวกับต้มเส้นคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้องลูกข่อย หาแนวเล่นมาอีกแล้ว เพิ่นเอาคือยังกบเราที่นี่กระดึบกระดึบกระดึบ ไปแล้ว เสียเส้นแล้ว บ้านๆเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านข่อยเป็นทรงสิล่ะ <laughs> ลูกข่อยมันเล่น เอากระโดดมา โอ้ย เพื่อน แนวเล่นหลายคักหลายแน่เพื่อน กระโดดใส่ในรถห้างซะเด้อล่ะ ตาลายบ่พี่น้องเอ้ยหมุนติ้ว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 พวกเจ้าพากันนั่นหมุนกล้องเอาเองเด้อ
I don't repeat history and people
เฮ็ดหยัง
they don't want a victory.
แนมรถบ่ นี่เด้รีโมทคือบ่เล่นเขานี่
Just go leave it be and This journey,
สะสมรถสะสมเต็มตู้อยู่
and learning.
บ่ได้เสียรถออกมาแข่งหลายๆคัน
Yeah, it's
ต้องให้แฟนหน้าขับซอยแฟนหน้าบ่ค่อยมักเล่นรถปานใดดอกพี่น้องแฟนหน้ามักเล่นจิ๊กซอว์
Riding down these
เล่นขายของให้หน่อยจิ๊กซอว์เฮ็ดอีหยังอันเฮ็ดอีหยังอันเฮ็ดอีหยังทิศเฮ็ดอีหยังสำบายเลยเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียน
But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say
อันไหนฝนตกหลายๆครูบอกว่ามันไกลย่านเด็กน้อยตากฝนเป็นไข้ก็เลยบอกว่าบ่ต้องไปดอกข้อยก็สำบายเลยไปส่งแต่ลูกคนโตแฟนหน้าไปโรงเรียนผู้เดียว อันนี้อนุบาลบ่ต้องไปอย่าเฮ็ดเด้อพังเด้นี่พังแล้วบ่เฮ็ดให้บ่ซื้อให้อีกเด้เอาให้เล่นแค่4คันต่อวันเล่นหลายๆครั้งอันไหนลูกข่อยเฮ็ดพังไปแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพื่อนใหม่ที่เข้ามาในกดกระดิ่งกดติดตามข่อยก็ตามกระต๊อดกระต๊อดบ้านหมกเจ้า <laughs> ไปฝากต้นข่าต้นบักกูดน้ำนี่เพียงผู้ใดที่เบื่อหน่ายก็โอ้ยคือลงคลิปมือละหลายแท้ข่อยก็เป็นจังซี่เด้อพี่น้องข่อยว่างถ้าข่อยถ่ายรูปแล้วข่อยก็ลงวิดีโอข่อยขี้คร้านมีอยู่อันในรูปภาพที่ว่าเฮ็ดเป็นวิดีโอข่อยก็มีอยู่แต่ว่าข่อยบ่ลงดอกมันนั่น
They're just full of
สั้นเกินไปโพดเพราะว่าคลิปข่อยมันสั้นหลายอันแล้วข่อยสิเฮ็ดคลิปยาวๆนำบ้านนำเมืองเขานี่เขาบอกข่อยเฮ็ดคลิปยาวๆข่อยสิเฮ็ดยาวๆจัก10นาที15นาทีคือบ่ข่อยมีคลิปคลิปนึงที่ว่าครึ่งชั่วโมงพุ่นข่อยลงบ่ได้ <laughs> มันยาวโพดยาวโพ <laughs> ยาวก็ยาวโพดสั้นก็สั้นโพดเฮ็ดบ่พอครึ่งกลางจักเทื่อลูกข่อยเทของเล่นอีกแล้วเบิ่งเปียงบ้านข่อยบ่ฮู้ได้จังได๋พี่น้องลูกข่อยเห็นบ่สิไปขายของที่แถวไสเอ้อจะไปในเฮ็ดอีหยังผลใส่ล้อแล้วซ่อมแล้วนักซ่อมไงเอาซ่อมรถสรรพสินค้าจะไปโลตัสบ่ก็จะไปบิ๊กซีซ่อมล้อรถก่อนห้างเฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้ก็สิเก่งคักแล้วเลียดากเลยเด้เก่งปานนี้ <laughs> ภาษาบ้านๆเด้อพี่น้องบอกแล้วว่าเฮ็ดบ่ได้บอกแล้วให้แม่ซอยมันสิใส่แดงได้มันล้อแตกแล้วมันแม่นคนขี่ติคันนี้รอให้พ่อมาเฮ็ดให้พุ่นเฮ็ดบ่ได้ดอกไปจ่ายตลาดบ่ได้ดอกใส่ถุงมันไปจ่ายตลาดเอารถเข็นห้างแล้วผู้ใดว่าเป็นคนขี่โอ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอกเลยล้อมันหายแล้วเฮ็ดอีหยังรถอีกแล้วประกอบรถอีกแล้ว
I've been through some injuries,
ลูกข่อยสงสัยสิใหญ่ขึ้นเป็นนักซ่อมรถไป
them religiously, so I don't repeat history.
ซ่อม รถล้อหายล้อหลุดซ่อมเองใส่เองได้อันนี้ในรถบัสเด้รถอีหยังรถไฟ
Just go leave it
ดึงออกเข้าออกน้อยๆจังซี่ลูกข่อยประกอบรถได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดข่อยว่างๆข่อยจะให้บักแก้วมาเบิ่งซีม่อนประกอบรถ เด็กลูกข่อยในเหลืออีก3 เดือนเจอ อีก3 เดือนจะ3 ขวบ ซีม่อน ประกอบรถได้เลยค่ะเด้อประกอบได้แล้ว เพราะว่าน่ะสามีข่อยสอนลูกประกอบรถมันก็ประกอบรถตั้งแต่น้อยๆมานี่มันก็เลยเฮ็ดเป็น รถแบบนี้มันก็บ่ได้ยากดอกประกอบใส่ล้อใส่หยัง สงสัยสิให้ลูกกันเป็นนักอันไหนซ่อมรถ <laughs> ซ่อมรถซ่อมอะไรมั้งข่อยเบิ่งทรงเพราะว่าให้เล่นแต่รถหลายๆ เพราะว่าอย่าชำนาญเกี่ยวกับซ่อมใส่ล้อใส่หยัง อันนี้เฉพาะของเล่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาอีหยังมาใส่อีก ผลของเล่น ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามารับชมจนว่าจบคลิปผู้ใดอันที่ว่าเบิ่งจบคลิปขอขอบคุณหลายๆคนที่เบิ่งอันหานาที10 นาทีก็ขอบคุณคือกันเด้อค่ะเด้อที่เขามา ให้กำลังใจข่อย ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อคลิปข่อยยาวแล้วบ๊ายบาย